ที่เห็นในภาพตอนนี้นะก็เป็นพระพุทธรูปหินแกรนิตนะที่ขึ้นไว้ด้านบนจอนะเป็นหินแกรนิตที่อยู่ที่ร้านมาอย่างยาวนานนะแล้วก็ถูกฝังไว้ใต้ต้นก้ามปูนะครึ่งก้อนนะแล้วก็ที่เหนือขึ้นมาก็คือเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่แกะสลักเสร็จแล้วนะป้าเบญจกายได้นำหินก้อนนี้นะมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะตามภาพที่เห็นในจอด้านบนนะและตอนนี้นะพระองค์นะก็ต้องเสด็จไปนะยังรัฐเท็กซัสนะตามอีกสามพระองค์ไปนะไปพร้อมกันเลยนะวันนี้ โยมเพนนะก็ได้มาส่งองค์ท่านนะตอนนี้ท่านอยู่ในตู้ไม้นะในตู้ไม้ที่จำเป็นจะต้องตอกแบบนี้เพราะว่าเป็นสองงานสองชิ้นประกอบกันนะตั้งไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ตอกเป็นตู้ไม้งานอาจจะ ล้มลงมาแล้วก็เสียหายได้นะคะก็ในภาพก็มาส่งท่านนะแล้วก็ ไม่ได้ใช้อะไร ยกมากเพราะว่าแค่ประมาณสองตันกว่าๆนะก็ใช้โฟล์คลิฟต์นะคันเดียวจบเลยนะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศภายในตู้คอนเทนเนอร์นะที่ป้าเบญจกายดันกล้องเข้ามาแล้วก็เอาตัวเข้ามาในนี้นะมาส่งท่านถึงข้างในเพราะว่าองค์ท่านเล็กนะคะก็สามารถที่จะมาส่งท่านถึงภายในตู้คอนเทนเนอร์ได้ค่ะนำมานำภาพนะมาฝากทุกท่านนะได้ร่วมอนุโมทนาร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ